สวัสดีพี่เกตค่ะ
สวัสดีปูเป้ค่ะตก
ค่ะ
กราว
ตบ
มา
ปรบมือสวยงามกันนะคะ ก็ในวันนี้เราจะได้คุยกับพี่เกดเป็นประจำ รวมถึงในวันพรุ่งนี้ด้วยพี่เกดก็จะมาพูดคุยกับเราเรียกได้ว่าเต็มอิ่ม 2 วันในสัปดาห์นี้เลยทีเดียวนะคะ เรามาพูดกันถึงเรื่องของ ถ้าผู้ชายไทยที่นับถือศาสนาพุทธก็บอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยก็อยากจะ บวชใช่ไหมตามความเชื่อพ่อแม่อยากจะเห็นผ้าเหลืองของลูกสักนิดนึงนะคะ จะได้รู้สึกเป็นสิริมงคล แล้วก็เหมือนกับถ้าตายไปจะได้เกาะชายผ้าเหลืองลูกขึ้นสวรรค์อันนี้เป็นความเชื่อของคนไทยส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการบวชเนี่ยมีทั้ง เป็นการบรรพชาสามเณรนะคะหรือว่าจะเป็นเข้าบวชเป็นพระผู้ใหญ่อะไรก็ตาม วิธีตามขนบจารีตก็แตกต่างกันไปตามภูมิภาคต่างๆของประเทศเราเนาะพี่เกดเนาะ
อืมใช่ก็ บางที่ก็เขาเรียกว่ายังไงอ่ะบันเทิง
อืม
บางที่ก็จะเรียบง่ายสวยงามแล้วแต่จารีตของแต่ละท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่พี่จับใจความจากที่เป้พูดเนี่ยก็คือว่า สามเณรภาคฤดูร้อนหรืออะไรไปเนี่ยมันมีหลายๆคนพูดใส่หูพี่เกดอะเนาะว่าเดี๋ยวนี้การบวชเนี่ยมันดูง่ายดายกลายเป็นแฟชั่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าทุกปิดเทอมแทนที่จะให้ลูกไปเรียนพิเศษกับบวชสามเณรหรือสมมติว่าถ้าเข้าสู่วัยนี้ จะบวชทดแทนคุณพ่อแม่ก็ มันต้องบวชอ่ะมันกลายเป็นกระแสที่เป็นค่านิยมไปในอีกแบบหนึ่งมันเลยทำให้เกิดคำถามว่า ถ้าเวลาเราพูดถึงการบวชเนี่ย เขาบวชเพื่ออะไรนะคะหรือว่างานบวชเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนในเรื่องของถ้าเราให้ความสำคัญกับงานบวชเนาะ
อืม
บันเทิงความเป็นแฟชั่นอะไรต่างๆมันก็อาจจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ถ้าเราใช้คำว่าการบวชเนี่ยวัตถุประสงค์ของคำนี้มันก็ถูกปรับไปเนาะเพราะว่าคำว่าการกับงานเนี่ยพอมาอยู่ข้างหน้าคำว่าบวชเนี่ย ความหมายมันเปลี่ยนนะถ้าเราให้ความสำคัญกับการบวชเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเน้นไปที่วัตถุประสงค์ของการกระทำนั้นๆบางคนบวชเพื่อทดแทนพระคุณพ่อแม่
อืม
บางคนบวชเพื่อ
แก้บน
ไปเกณฑ์
ใช่ไหม
ค่ะ
บางคนเหมือนกับว่าไปบนอะไรมาแล้วก็จะบวชให้อะไรอย่างเงี้ย
แก้บน
อืม
หรือบางคนก็แบบตั้งใจจริงอย่างกลุ่มนักบวชที่พี่เกดรู้จักพระสงฆ์ที่พี่เกดรู้จักเนี่ยบวชเข้ามาเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยมาเพื่อปฏิบัติตน แต่สุดท้ายแล้วนะคะก็คือมันเป็นการบวชเพื่อความเป็นสิริมงคลหรือแม้กระทั่งบวชหน้าไฟนะเพื่อให้ญาติได้เกาะชายผ้าเหลืองปรับภพภูมิหรืออะไรก็แล้วแต่ สังเกตดูว่าในเรื่องของการบวชนั้นมันมีวัตถุประสงค์ที่เป็นมงคลแต่คราวนี้เนี่ยคำถามที่น่าคิดคือเรามีการบวชขึ้นมาเนี่ยด้วยจิตใจแบบไหนเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรามีจิตใจที่เต็มไปด้วยความอยากตัณหาเนาะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น บวชเพื่อซองบวชเพื่อมีงานขึ้นมาบวชเพื่อความบันเทิงบวชเพื่ออวดศักดาความน่าจดจำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเกิด question มันจะเกิดปัญหานะคะพอมีตัณหาปุ๊บปัญหามันก็เกิดความอยากมันมีปุ๊บปัญหามันก็เกิดแต่ถ้าสมมุติว่าวัตถุประสงค์ในการมีงานบวชนั้นเกิดขึ้นมาเพื่อในสิ่งที่แบบละชั่วประพฤติดีทำตัวอยู่ในศีลธรรมสร้างความเป็นสิริมงคลมีการใช้ปัญญาในการขับเคลื่อนเรื่องราวที่เราทำเนี่ยพี่เกดว่าบางทีคำถามความคาใจความรู้สึกไม่ชอบใจที่มันอาจจะเกิดต่อภาพ ความจดจำของคนทั่วไปมันก็น้อยลงไปนะคะดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะคะปัจจุบันเนี่ยเราคุ้นชินเนาะงานบวชที่แบบว่ามันก็จะมีการแย่งถือหมอนการ
อ่า
บวนการนู่นการนี่เยอะแยะมากมายเราไปให้ความสำคัญกับ รายละเอียดในงานบวช แต่ว่าเราหลายๆคนก็อาจจะเผลอ ลืมนึกถึงจุดประสงค์ในการบวชมันก็เลยทำให้มีความไม่เหมาะสมมีความไม่สมควรมีความเกินความจำเป็นเยอะแยะมากมายหลายๆอย่างตามมาก็เลยอยากให้กลับมาตรงนี้ค่ะว่า ลองดูเนาะว่าความเป็นสิริมงคลของชีวิตเนี่ยการบวชทำเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตเราจะจัดงานเพื่อให้เป็นมงคลหรือเราจะใช้ชีวิตนะคะให้เป็นมงคลไปตลอดชีวิตอย่างอันนี้เราเลือกได้ซึ่งมันอยู่ที่การแยกแยะแหละเป้ก็น่าจะได้ดูข่าวนี้ก็เลยเกิด
อืม
ถามมีความคาใจเหมือนกัน
ค่ะ ก็คือดูแล้วเนี่ยคือ
ค่ะ
มันก็แล้วแต่ถามว่าจะผิดเลยไหมก็ไม่ใช่มันเป็นเงินของเขาการบวชหรืออะไรก็เอาให้แบบนะคะแต่ทีนี้ระยะเวลารวมถึงงบประมาณบางคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือเปล่าหรือว่ารายการโทรทัศน์บางรายการก็ไปสัมภาษณ์ พระที่ท่านบวชมานานท่านก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็คือการจัดอะไรที่มันแบบว่าใหญ่โตอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของเขาแหละแต่ถามว่ามันใช่หรือเปล่าคือการที่เราจะเข้าไปสู่ร่มกาสาวพัสตร์ก็คือเราก็จะต้องละทิ้งถูกไหมพี่เกดเราจะไม่ยึดติด
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น รูปรสกลิ่นเสียงอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือก็ต้องใช้ชีวิตแบบผู้ที่เป็นพระสงฆ์แล้วก็ถือศีลนั่นคือสิ่งที่จำเป็นแล้วก็พระยังบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิด ไม่ได้บวชก็ยังสามารถที่จะได้บุญมหาศาลนั่นก็คือการนั่งปฏิบัติโดยที่ไม่ต้องบวชก็ได้แต่คุณถือศีลแล้วคุณก็ปฏิบัติคุณก็จะสามารถที่จะเป็นคนที่ได้รับบุญโดยที่ไม่ต้องแบบเนาะคือบางคนมองว่าโอ๊ยพระเดี๋ยวนี้ทำไมมีแบบประหลาดเห็นในกลุ่มชุมนุมใช่ว่ามันไม่เหมาะอะไรอย่างนี้เลยอันนี้เนี่ยก็มีการตักเตือนอะไรกันไปแต่ถ้าเกิดบางคนรู้สึกว่าการใช้ชีวิตแบบพระเรายังไม่ได้แบบว่าตัดอะไรได้มากมายคุณก็เลือกที่จะถือศีลหรือว่าปฏิบัติธรรมที่บ้านอันนั้นมันก็จะดูดีสำหรับวงการสงฆ์มากกว่า
ก็สำหรับพี่เกดก็ค่อนข้างเห็นด้วยเลยนะคะก็แต่สิ่งหนึ่งที่มันสะท้อนและทำให้เรามองภาพตามไปได้เนี่ยนะคะเรื่องของการบวชหรือพระเนี่ย
ค่ะ
พระก็คือคน คนก็คือยังมีความอยากมีกิเลสมีตัณหาดังนั้นแล้วมันไม่ใช่ว่าพระทุกองค์จะเป็นคนที่ละกิเลสได้หมดอาจจะเข้าไปบวชเพื่อฝึกละกิเลสก็เป็นได้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ย สำหรับตัวพี่เกดเนี่ยมุมมองที่บอกว่ามีเงินจะทำอะไรก็ได้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดที่จะคิดแบบนี้แต่เพราะว่าเจ้าของเงินเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเอาเงินไปทำอะไรก็ได้แต่สิ่งที่ถูกต้องคือ คุณทำตัวแบบไหนขณะใช้เงินเหมาะหรือไม่เหมาะควรหรือไม่ควรใช้เงินเพื่อจะไปทำการละชั่วหรือจะเผลอเป็นคนที่ กองสุมสะสมกิเลสของตัวเองนะคะเราจะบวชเพื่อเป็นปราชญ์หรือจะปล่อยให้ตัวเราเนี่ยมีจิตใจคล้ายๆเขาเรียกว่าขออนุญาตใช้คำนี้เนาะแบบว่าเพราะเปรตเนี่ยมันจะมีความโหยหาเนาะเรามีทางเลือกกับการใช้เงินเสมอดังนั้นเนี่ยอันตรงนี้ก็คือเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจจะต้องแยกแยะให้ได้กับเงินที่เราจะเอาไปใช้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ คุยกันต่อนะคะพี่เกดค่ะในเรื่องของการบวชแน่นอนนะคะว่าจริงๆแล้วเมื่อเราได้เปลี่ยนจากการเป็นฆราวาส เข้ามาเป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนาแบบที่ชัดเจนสัญลักษณ์ก็คือพระสงฆ์เนี่ยนะคะเราก็ควรที่จะต้อง ปฏิบัติในเรื่องที่หลายๆคนก็รู้กันนะคะแต่ณปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีอะไรเป็นปัจจัยเพิ่มเติมที่บางทีทำให้เรารู้สึกเอ๊ะเอ๊ะแล้วคนรุ่นใหม่ก็เลยมองว่านี่ไงเป็นแบบนี้เราถึงไม่อยากที่จะเข้าวัดเป็นแบบนี้เราถึงไม่อยากที่จะทำบุญอะไรแบบนี้เพราะว่าเห็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะอู้ฟู่
ค่ะ
พี่เกดมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้
ไม่ต้องบอกว่าคนหลายๆคนเลยนะคะพี่เกดคือหนึ่งในคนนั้นในสมัยก่อนเลยนะ
ค่ะ
คือแอนตี้มาก วัดไม่เข้าพระไม่ไหว้ เพราะว่าเราเห็นความอู้ฟู่ตรงเนี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่โอเคอ่ะความไม่ชอบใจมันทำงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สำหรับมุมมองพี่เกดเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยค่อนข้างหัวแข็งและหัวเอียงมากกับเรื่องนี้ว่า พระสงฆ์คือสัญลักษณ์ของผู้ละแล้วซึ่งกิเลสไม่แล้วก็มีหน้าที่ นั่งสมาธินะตอนนั้นคิดแบบง่ายๆของพี่เกดเลยนะมีหน้าที่ปฏิบัติตนนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาสอนสั่งธรรมะแค่นี้อย่างอื่นห้ามไปทำอันนี้ภาพในมโนพระสงฆ์ในมโนของพี่เกดใช่ไหมคะแต่พอวันเวลาผ่านไปแล้วเราเริ่มฝึกกำจัดความไม่ชอบใจแล้วก็ มองเขาเรียกว่ามองความไม่น่ารักของคนอื่นมาเป็นบทเรียนของตัวเรามากขึ้นเนี่ยมันทำให้เห็นว่าอ๋อพระก็คือคนแล้วคนทุกคนเนี่ยค่ะบางคนก็คิดได้บางคนก็คิดไม่ได้คือถ้าพี่จะไปนั่งบอกพระสงฆ์ทุกองค์ว่าเอ้ยยูต้องปฏิบัติตัวอย่างนี้ท่านคะท่านต้องเป็นพระในแบบนี้ค่ะเป็นพระในอุดมคติของน้อง มันก็เป็นไปไม่ได้ดังนั้นแล้วเนี่ยแต่ละคนมีความคิดความอ่านความเชื่อความชอบความถนัดนะคะหรือวิถีในการสร้างบารมีเนี่ยที่ค่อนข้างต่างกันพี่ก็เลยกลับมาทำใจนะคะทำใจของตัวเราว่าทำยังไงไม่ให้เกลียดมากไปกว่าเดิมเพราะว่าหัวใจที่ถูกหล่อเลี้ยงด้วยความรักก็ย่อมดีกว่าหัวใจที่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความเกลียดชังเนาะพี่เกดก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคความไม่น่ารักของใครๆก็เป็นความเป็นทางเลือกของเขาแต่ว่าหัวใจความคิดการกระทำของตัวพี่ตอนเนี้ยหมกไหมร้อนรนเบาสบายอึดอัดหรือผ่อนคลายอย่างเงี้ยพี่กลับมา ปรับปรุงตรงนี้พอเราเปลี่ยนมุมมองของตัวเราอะค่ะปุ๊บสิ่งที่ทำให้พี่เกดได้พบเจอคือพี่เกดเจอพระสงฆ์ในแบบที่น่ารักมากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าพี่ไม่สุมหัวใจไปด้วยตาที่แบบว่าไปจ้องให้ราคากับพระที่กับนักบวชที่ไม่น่ารักกันเนาะมันก็กลายเป็นว่าเรามองข้ามความไม่น่ารักเพราะว่าความหมกไหมคือเขาเรียกว่าคนทำไม่ดีก็จะมีกรรมเป็นของตัวเองนะคะอย่างที่เรียบร้อยโดยสมบูรณ์แน่นอนแต่อย่างของตัวเราเนี่ยตอนนี้ใจที่มันหมกไหมเนี่ยมันเกิดขึ้นทันทีก็อ่ะไม่ปรามาสพระเพราะว่าการปรามาสพระเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเราเคยเห็นใครทำอะไรที่ไม่สมควรแล้วเราไม่ชอบ
ค่ะ
ดังนั้นอะไรที่ไม่สมควรพี่เกดก็กลับมาทำคือ
อืม
ว่าไม่ต่อว่าไม่นินทานะเพราะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้จะหาคนที่คิดคล้ายๆกันแล้วก็ต่อว่าเลย
ค่ะ อืม
บันเนี่ยก็คือไม่ว่าโดยเฉพาะเรื่องของพระสงฆ์ต่อให้ทำไม่ดีก็ไม่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ว่าการว่าคนอื่นเนี่ยความไม่ดีมันอยู่ที่คำพูดแล้วก็การกระทำของตัวพี่เกดเองก็เลยหยุดแล้วก็กลับมาทำใจแล้วเลือกนะคะเลือกหา
อืม
พระสงฆ์เลือกหาคำสอนเรื่องหาวิถี
ค่ะ
ที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยก็บันทึกบุญได้ดังก็เลย
อืม
ไม่ให้ราคาแล้วก็กลับมาที่ว่า คนเราเนี่ยเป็นคนเหมือนกันแต่วิจารณญาณมันต่างกันการที่ถ้าตัวเราจะมีวิจารณญาณหรือพิจารณาอะไรได้เนี่ยใจเราต้องไม่อคติพร่ำเพรื่อคือไม่เต็มไปด้วยความเกลียดชังหรือความไม่ชอบพร่ำเพรื่อเกินกว่าเหตุนะคะไม่ให้มันเรี่ยราดก็มาจัดการความไม่ชอบใจของตัวเรา
ค่ะ อืม
เดี๋ยวอะไรอะไรต่างๆเนี่ยค่ะมัน ก็จะมีวิถีทางไปของมันดังนั้นแล้วเนี่ยอย่างเรื่องนี้ที่มันสะท้อนให้พี่เกดเห็นเนาะว่าในเรื่องของวิจารณญาณแล้วก็เรื่องของการเผลอไปให้ความสำคัญกับงานบวช
ค่ะ อืม
ที่จะลืมให้ความสำคัญกับการบวชความอยากของคนเราเนี่ยมันเป็นเรื่องนึงนะคะแต่สิ่งที่ควรทำมันเป็นอีกเรื่องนึง
ค่ะ
และการจัดการความไม่ชอบใจเป็นสิ่งที่เราควรฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไปให้มากขึ้นเนาะ
นะคะ ก็คือเอาตามความพอใจพอเพียงในความรู้สึกของปูเป้เนาะ คือบางคนเนี่ยเคยได้ยินว่าต้องไปกู้เงินเพื่อที่จะมาจัดงานให้ยิ่งใหญ่อลังการ คือถามว่าจัดเพื่อเอาหน้าแต่ว่าต้องไปนั่งผ่อนนั่งอะไรทีหลังเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นงานบวชหรืองานแต่งงานเนี่ยไม่ควร เพราะว่าจริงๆแล้วมันคืออีกก้าวหนึ่งของชีวิตที่เราจะไปได้ดี เราไม่ควรที่จะสร้างหนี้กับสิ่งเหล่านี้
นั่นน่ะสิถึงบอกว่าสูดหายใจลึกๆเนาะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปเช่าทองเช่าเพชรอะไรมาเพื่อประโคมประกาศศักดาเพราะว่าฐานะที่สูงส่งไม่ได้เป็นสิ่งการันตีความสูงสักแต่จิตใจที่ถูกพัฒนาให้สูงโดยการรู้จักละความไม่น่ารักทั้งหลายแล้วก็รู้จักพอดีพอเพียงที่เป้ว่าเลย
ค่ะ
เปลี่ยนไปด้วยการแบบการกระทำที่เต็มไปด้วยการพิจารณาทุกๆอย่างว่าโอเคหรือไม่โอเคเหมาะไม่เหมาะเนี่ยตัวนี้คือสิ่งที่จะการันตีว่าชีวิตของพวกเราไม่มีทางตกต่ำนะคะไม่ต้องเอาสิ่งที่มันเป็นเกินความจำเป็นภายนอกมาประโคมให้ตัวเราดูสูง ยกจิตใจเราให้สูงให้เราไม่ตกต่ำร่ำไปอันนี้พี่เกดว่าสำคัญที่สุดก็มาฝึกให้รู้จักความพอดีพอใจแล้วก็พอเพียงไปด้วยกันเนาะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของงานบวชนะคะคุณ สามารถแชร์ได้เลยว่าแถวบ้านดิฉันอยู่ภาคนี้เนี่ยเราก็จัดกันแบบนี้นะคะมาแชร์ประสบการณ์กันเนาะสำหรับเบอร์โทรศัพท์ของเราก็คือ 02-245-1843 โทรมาพูดคุยกันได้เลยค่ะ
We love to share.
มารับสายคุณผู้ฟังนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังคะ
ครับได้ยินครับ
เชิญเลยค่ะชื่อคุณอะไรคะ
คุณเนตรครับ
คุณเนตรคะคุณเนตรเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับความคิดเห็นเรื่องงานบวชให้ฟังหน่อย
ครับ ก็ สมัยก่อนที่ผมเป็นเด็ก เราก็จะเห็นแถวบ้านเนี่ยเวลาเขาจัดงานบวชมันก็จะมีงานแห่เนาะ
ค่ะ
พอมีงานแห่มันก็จะมีรำวงกลองยาวเนี่ยหน้านาคแห่ไปที่วัด แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะที่แถวบ้านเขาก็จะมี ดื่มน้ำขาวกันอะที่เขาต้มกันเองทำกันเอง
อ่า
รำกันไปจนถึงวัด
ค่ะ
แล้วก็แห่รอบโบสถ์แล้วก็นาคเขาก็เข้าโบสถ์ไปตามพิธีปกติ ในโบสถ์ อันนี้ก็คือภาพที่เห็นมาตลอดตอนเป็นเด็ก
ค่ะ
ก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติอย่างนี้แหละเพราะเราเห็นมันตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
แต่พอเราโตมาตอนที่เราบวช
ค่ะ
ถึงที่เราบวชเองตอนนี้ เราไปบวชวัดป่า
อืม
ซึ่งเราคงไม่เคยรู้จักวัดป่าเลยนะก็คือ รู้จักตอนเป็นเด็กนักเรียนนิดนึงแล้ว
ค่ะ
พอเราอยากบวชเราก็เลย บอกพ่อกับแม่ว่า เราอยากไปบวชที่เนี่ย ก็เลยไปขอบวชที่นู่น ที่นู่นก็พิธีกรรมเขาไม่มีอะไรเลยฮะ ไม่มีแห่
อืม
ไม่มีทำขันนาค พิธีก็มี2 วันก็คือมีโกนหัววันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ ขอขมาคุณพ่อคุณแม่
อืม
นะฮะพอวันที่ 2ก็เป็น
ค่ะ
พิธีทางสงฆ์แล้วก็คือเราก็ ใส่ผ้าจีวร
ค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ถวายบาตรให้เราเราก็เข้าโบสถ์ไปฟัง พระ
ค่ะ
สวดทำพิธี
อืม
ซึ่งเราก็ แปลกใจเพราะว่าไม่เคยเห็นพอมาเรามาเจอกับตัวเองว่ามันพิธีมันง่ายๆมันสงบมันเงียบเราก็รู้สึก
อืม
ตอนนั้นที่เราบวชเราก็ประทับใจ
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะปูเป้เคยมีเพื่อนก็ไปบวชก็อย่างนี้แหละค่ะวัดป่าที่จะระยองก็เรียบง่ายคือเราก็แค่ท่องนะคะให้ได้แล้วก็มีเครื่องอะไรต่างๆอย่างเงี้ยพอถึงเวลาเราก็เดินรอบโบสถ์แล้วก็คุณแม่ก็มาตัดผมให้อะไรให้แล้วก็ เรียบร้อยคือเรียบง่ายแล้วก็มันมีความสงบไม่มีเย้ยวเย้ยวแต่แด้แด้แด้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีแต่ทีนี้เราก็ไม่ได้จะว่าในฝ่ายของที่เขาเอิกเกริกกันเขาจะผิดอะไรไม่แต่ทีนี้เราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเรียบง่ายและวัดในสายวัดป่าเนี่ยก็จะเป็นแนวนี้กันซะเยอะคือไม่ต้องอะไรที่มัน เสียงดังหรือว่ามีพิธีเยอะก็คือเรียบง่ายไปเลยพี่เกดค่ะ
แถมให้อีกนิดนึงได้ไหมครับ
คือพี่เกด
ค่ะเชิญค่ะ
คือตอนผมบวชเนี่ยผมแทบไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยครับ
อืม
อืม
เพราะว่าที่วัดเขาเตรียมให้หมดแล้วก็คือวัดป่าเขาก็ไม่ต้องมีใส่ซองอะไรคือไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลย
ค่ะ นะคะไม่ทราบว่าบวชนานเท่าไหร่คะ ตอนนั้น
พี่ครับ
อะไรนะคะ
โอ้3 ปี
สาม
3 ปีโอ้โหโมทนาสาธุด้วย
หมด
นะคะ
ด้วยค่ะ
เนี่ยแหละก็คือจริงๆแล้วบางคนอาจจะไม่ค่อยทราบว่าถ้าเกิดว่าโอ๊ยตายแล้วจะบวชแล้วจะต้องใช้เงินอะไรจริงๆไม่ถ้าคุณไปในทางวัดที่เขาปฏิบัติเนี่ยเงินมันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญเลยนะคะพี่เกศค่ะ
คือ ฟังจากคุณเนตรเนี่ยพี่เกดว่าความระดับความรู้สึกพอใจและอิ่มใจของคนเรามีไม่เท่ากันที่ผ่านมาแบบเราอาจจะเคยเจอที่แบบทุกคนพอใจและสนุกสนานกับความบันเทิงแต่ว่าพอคุณเนตรได้ผ่านมาแล้วอ่ะคำนึงเนี่ยที่พี่เกดชอบมากทั้งเป้และคุณเนตรพูดเนี่ยก็คือความเรียบง่ายเนาะเพราะว่าคำนี้มันเป็น keyword ของชีวิตพี่เกดเลยนะคะว่าชีวิตที่เรียบง่ายคือชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วตัวเราเนี่ยเจอมันแล้วว่า ถ้ามันไม่เรียบง่ายมันไม่สร้างความอิ่มใจให้เนี่ยคุณเนตรไม่สามารถอยู่ได้ถึง3 ปีแน่นอนแสดงว่าในความเรียบง่ายนั้นที่ไม่ได้มีพิธีรีตรองในเรื่องของการข้อปฏิบัติที่มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนั้นน่ะสร้างความอิ่มเอมใจให้กับตัวเรามันถึงทำให้เราเนี่ยอยู่ในร่มกาสาวพัสก็ได้นานพอสมควร3 ปีนี้ถือว่านานมากเลยนะคะก็ดังนั้นแล้วเนี่ยกลับมาแบบเขาเรียกว่าลองดูซิว่าเรากล้าที่จะมีความเรียบง่ายในชีวิตเราไหมเรากล้าที่จะสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่จากความเรียบง่ายได้ไหมแล้วพี่เกดก็ยังมีความเชื่ออย่างสุดหัวใจเลยว่าความเรียบง่ายบันดาลชีวิตที่ยิ่งใหญ่ให้กับเราได้เสมอเนาะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่โทรมาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ฟังกันนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
We love to share.